ครับมื้อนี้เมนูเด็ดๆอีกแล้วครับ ตำบักหุ่งเนาะครับอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ เอาพริกอุ้ยหลง <laughs> มื้อนี้ใส่บักพริกแดงครับ กระเทียมนะครับ ครับเม็ดบักถั่วสักนิดหนึ่งนะครับจักหน่วย มื้อนี้มาสูตรแปดนะครับมื้อ เอาเหียลงมานั่นก็มีครับ นี่ครับ บักหุ่งครับ มื้อนี้บ่มีส่วนผสมหยังนะครับบักหุ่งเพียวๆเลยนะครับผมแต่ว่านะครับความพิเศษนะครับจะมีอยู่ครับนี่ครับนี่ครับ กระปูดองครับกระปูดองกระปูดองนะครับนี่ ทำใส่เลยนะครับนี่กระปูดองตำใส่เลยนะครับตำใส่เลย ครับ ครับ กระปูสองตัวครับแบ่งพอดีมันเหลืออยู่สี่นะครับแบ่งให้ อัน หมู่คนตำนำ <laughs> ใส่ท้องครับสองตัวนะครับนี่ครับ มะเขือเทศนะครับบักนาวนะครับ บ่ต้องย่านสมครับบักนาวหลายๆมื้อนี้ครับนี่ครับ เบิ่งนี่ครับ น้ำตาลนะครับน้ำตาลจักสองช้อนจังเสียบนะครับเนาะ ชูรสจักสองช้อนอุ้ยบ่แม่นครับช้อนเดียวก็พอครับชูรสช้อนเดียว ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะตำบักหุ่งมีแค่นี้แหละครับตำง่ายๆนะครับน้ำปลานะครับ กะเอานะครับน้ำปลานี่กะเอา ขาดบ่ได้คือปลาร้านะครับปลาแดกนะครับปลาแดกนะครับปลาแดกสองช้อนครับสองช้อนนะครับ ปลาแดกปรุงสุกสมัยนี้กินง่ายเอาสามก็ได้ครับนิดนึงเกือบสามสองช้อนครึ่งนะครับน่าจะโอเคแล้วนะครับ ตำนะครับบัดนี้ตำนะครับ ครับหลังจากตำแล้วนะครับก็โอเคนะครับ อันนี้แบบว่าบ่ซิมเลยนะครับเพราะว่าตำกินเองเนาะ แต่ว่าตำให้หมู่กินเนี่ยต้องซิมซะก่อนนะครับอันนี้ตำกินเองนะครับแซ่บหรือบ่แซ่บก็กิน <laughs> นี่ครับตำบักหุ่งนะครับ เทใส่จานเว้ย มื้อนี้แบบแซ่บครับกินกับ ข้าวเหนียวนะครับไข่ต้มนะครับมื้อนี้ต้มไข่3หน่วยนะครับ ครับเสริมคุณค่าด้วยไข่ครับ3หน่วยนะครับ นี่ แต่ว่า ต้มเที่ยวนี้มันแตกก่อนนะครับแตกมันก็เลยเหลือไข่อยู่ครึ่งหน่วยนะครับครับ กินไข่3หน่วยนะครับนี่ครับมาครับมาแซ่บๆด้วยกันครับ ครับก็สวัสดีครับจากช่องพ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับใช่แนวด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีส้มตำนะครับนี่ครับส้มตำนะครับ แล้วก็ต้มไข่นะครับผักที่เก่าเนาะผักพาย นะครับ แล้วก็ผักกาดหินนะครับ ผมกินง่ายๆครับมื้อนี้ส้มตำข้าวเที่ยงนะครับมื้อนี้เที่ยงนะครับบ่าย 2นั่นละนะครับมามามาครับมาแซ่บๆด้วยกันครับ นี่กินข้าวเหนียวครับขาดบ่ได้ด้วยข้าวเหนียวนะครับ เป็นคนอีสานแท้กินแต่ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเจ้าเวลากินแล้วมันบ่ค่อยอุ่นท้องนะอิ่มอยู่แต่ว่าหึงแบบคำว่าบ่แน่นท้องนะครับมามามาครับมามามื้อนี้ใส่มือเด้อครับมื้อนี้ โอ้ยบ่ได้ซิมจักแซ่บส่ำใดล่ะครับผมคิดว่าแซ่บคักอยู่บ่ใส่มีอันนั้นนำมีปูนำนะครับมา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  อืม สุดยอดสุดยอด หมดกัดน้ำครับมัน กินเองแซ่บเองครับ ว่าแม่นตำเองแซ่บเอง ก็ต้องระวังก้างปูนะครับเพราะบ่ได้เอากระดองออก ต้องระวังมันครับกล้าม ต้องออกครับ เพราะเอากินมันคือ อืม โอเคครับ แซ่บ ช่วงเหงือกแตกเลย ครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อด้วยครับ มื้อนี้จบแค่นี้ก่อนครับ พบกันในโอกาสคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับผม สวัสดีครับผม